ไหนใครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วในอดีตเนี่ยเคยส่งมาตรา 33 มาก่อนบ้างคะ วันนี้มีข่าวดีนะคะ แถแดม วันนี้นะคะสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลย บอร์ดประกันสังคมมีมติเอกฉันท์ค่ะ เห็นด้วยกันทั้งบอร์ดเลยไม่มีใครคัดค้านเรื่องสูตรคำนวณบำนาญชราภาพสูตรใหม่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วก็ 39 อย่างที่หลายๆคนได้เคยอธิบายไปแล้วเนาะว่าไอ้สูตรการคำนวณแบบเก่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่แฟร์กับคนที่ส่งมาตรา 39 แล้วก็ในอดีตเคยส่งมาตรา 33 เพราะว่าอธิบายง่ายๆเนาะมันทำให้บำนาญเนี่ยลดลงจากที่ควรจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะคะก็ได้อยู่ที่ประมาณ 900 1,500 ประมาณนี้ มันค่อนข้างที่จะไม่แฟร์กับคนที่ทำงานแล้วก็ส่งมาตลอดชีวิตเนาะซึ่งสูตรการคำนวณแบบใหม่เนี่ยมันจะคำนวณตลอดอายุการทำงานของท่านเลย ดังนั้นเนี่ยมันจะแฟร์กว่าแบบเก่านะคะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ท่านก็จะได้บำนาญเพิ่มขึ้นในแบบที่มันควรจะเป็นอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณทีมประกันสังคมก้าวหน้านะคะที่เข้าไปผลักดันเรื่องราวเหล่านี้จนมันเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็กำลังจะบังคับใช้ในอนาคตอันใกล้นี้มันก็มีอีกหลายๆนโยบายเนาะที่เขาผลักดันสำเร็จแล้วแล้วก็มีอีกหลายๆนโยบายที่จะผลักดันต่อในอนาคตอีกส่วนหนึ่งที่ต้องขอบคุณเลยก็คือขอบคุณฝ่ายราชการนะคะที่รอบนี้เนี่ยก็ไม่มีเสียงค้านแล้วเนาะทุกคนทำความเข้าใจแล้วก็ ฝ่ายนายจ้างด้วยที่รอบนี้เนี่ยก็เสียงคัดค้านก็ลดลงนะคะแรงต้านก็ลดลงที่สำคัญมีอีกหนึ่งท่านเนาะที่ไออยากจะเมนชั่นถึงก็คือนี่ค่ะคนคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่เขียน status ปรับสูตรบำนาญ ประกันสังคมมาตรา 39 ข้อสรุป การปรับสูตรบำนาญแบบแคร์เขาเป็นใครคือเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยในสำนักงานประกันสังคมค่ะ เป็นคนที่ ปรับสูตรเนาะปรับเรียกว่าข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆในสูตรบำนาญสูตรใหม่ที่ยื่นไปเนี่ยให้ทุกอย่างเนี่ยมันเรียกว่าไร้ข้อบกพร่องซึ่งหลายๆคนที่พอเห็นว่าวันนี้เนี่ยบอร์ดรับสูตรบำนาญแล้วอาจจะไม่รู้เนาะว่า ในเบื้องหลังความสำเร็จนี้เนี่ยมันมีคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังไอก็อยากจะขอบคุณนะคะนักคณิตศาสตร์ประกันภัยของสำนักงานประกันสังคมซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยสำนักงานประกันสังคมเนี่ยที่ต้องดูแลเงินในกองทุนประมาณ 2.6 ล้านล้านบาทเนี่ยแต่ว่ามีนักคณิตศาสตร์ประกันภัยแค่2คนเท่านั้นเองก็อยากจะเรียกร้องนะคะสำนักงานประกันสังคมว่าให้เพิ่มเงินเดือนให้นักคณิตศาสตร์ประกันภัยด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยทำงานหนักจริงๆนะคะแล้วก็ควรที่จะเพิ่มอัตรา ของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยด้วยเพราะว่าการดูแลเงินในกองทุนจำนวนมากขนาดนี้มัน2คนอ่ะมันไม่น่าจะพอนะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้นักคณิตศาสตร์ประกันภัยในประกันสังคมแล้วก็ข้าราชการน้ำดีที่ก็ตั้งใจทำงานนะคะทำให้สิทธิประโยชน์ต่างๆช่วยกันผลักดันสิทธิประโยชน์ต่างๆแล้วก็บริการผู้ประกันตนเป็นอย่างดีนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะมาณที่นี้ด้วยค่ะ